ปัม๊ม o o l l o w วันนี้พวกเราจะพาไปดูวิธีปั๊มยอดแชร์ a c e b o o k แบบงานคนไทยเป็นยังไงไปดูกันครับก่อนเพิ่มยอดแชร์นะครับตอนนี้ยังไม่มียอดแชร์เลยแต่เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มยอดแชร์ตรงนี้กันจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็มียอดแชร์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ และพอเสร็จงานนะครับยอดแชร์ก็จะเพิ่มขึ้นมาตามจำนวนที่เราต้องการง่ายๆแบบนี้เลยทำไมต้องใช้บริการปั๊มฟอลโล่เพราะพวกเราปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านมั่นใจย้อนไม่ลดภายใน1ปีและการันตีงานเสร็จภายใน1วันครับใครสนใจปั๊มยอดแชร์ง่ายๆก็แค่แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ปั๊มฟอลโล่ เรามียดมินใจดีพร้อมให้คําปรึกษาตลอดเวลาเลยครับและติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ปั๊ม Follow